จากเหตุการณ์วันที่ 11 พฤษภาคม 2523 หนังสือพิมพ์ดังทุกฉบับครับได้ลงข่าวเดียวกันพาดหัว10 ล้อมฤตยูขยี้ร่างรองผู้กำกับระบุเจ้าพ่อเมืองเพชรวางแผนสังหารเชื่อสั่งเก็บพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิช นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องราวนี้ยังคงคลางแคลงใจ ของวงการตำรวจและก็ประชาชนทั่วประเทศครับ ว่าความจริงแล้วมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่า มันเป็นการฆาตกรรม ครับถ้าเกิดย้อนไปประมาณสัก50 ปีดูเหมือนว่าวงการตำรวจนั้นก็จะเป็นของจริง ส่วนนักเลงหรือเจ้าพ่อก็ดูจะเป็นของจริงเช่นเดียวกัน ของจริงในที่นี้หมายความว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน เข้าห้ามหันกันแบบแหลกลานไปข้างเลยทีเดียวครับ จริงๆจะว่าไปแล้วในยุคนั้นนะครับที่จังหวัดนครปฐม เพชรบุรีและราชบุรีนั้น มันก็มีตำนานครับมีเรื่องเล่า ของวงการยุทธจักรนักเลง เช่นเดียวกันครับยุคนั้นนอกจากพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชแล้ว ยังมีนายตำรวจอีกคนครับ ที่ขึ้นชื่อลือชา นั่นก็คือพันตำรวจเอกราชศักดิ์จันทรัตน์ชื่อนี้นั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับว่า ถ้าเป็นในวงการยุทธจักรยุคนั้นแล้วจะต้องคุ้นหูดีเพราะว่าเขาเป็นนายตำรวจ ที่มีความลึกซึ้งและก็ดุดันมากครับ พันตำรวจเอกราชศักดิ์จันทรัตน์ จริงๆถ้าเทียบไปแล้วนะครับ ระหว่างพันตำรวจเอกราชศักดิ์กับพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชเนี่ย ก็จะอยู่ในรุ่นไล่เลี่ยกันอายุก็ไม่ห่างกันมาก รุ่นนั้นครับรองลงมาก็จะเป็นนายตำรวจที่ฝีมือดีที่ชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กัน นั่นก็คือพลตำรวจโทโสพลสวิคามิน พลตำรวจโทโสพลสวิคามินครับเขาเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ในยุคนั้นแต่พูดถึงปรมาจารย์มือปราบภูธรคนดัง อย่างเช่นพันตำรวจเอกราชศักดิ์และพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ ครั้งสำคัญในชีวิตตำรวจปราบปรามผู้ร้ายอย่างเขา จากก็เป็นนายตำรวจที่ไม่ค่อยจะบู๊ในยุคแรกๆนะครับสำหรับท่านโสพล พอได้ไปเจอปรมาจารย์แนะนำให้ ก็บอกเลยนะครับว่าก็เริ่มบู๊เลยล่ะครับเพราะว่าอาจารย์ได้สอนผมหลายอย่าง และผมก็แอบดูวิธีการทำงานของแกนะโดยเฉพาะท่านราชศักดิ์นี่ทำงานแบบถึงลูกถึงคนนะกับผู้ร้ายโหดนี่โหดมากนะครับโหดพอสมควร แต่ว่าถ้าคนดีๆนี่แกก็ไม่ได้โหดนะ ซึ่งตอนนั้นผมมียศแค่สารวัตรเองครับก็คือพันตำรวจโท แต่ว่านายตำรวจทั้งสองนั้นที่ผมเรียกว่าเป็นอาจารย์นั้นเขายศพันตำรวจเอกแล้วครับก็เป็นรุ่นพี่ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมย้ายไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนั้น ตอนนั้นนะผู้กำกับที่จังหวัดนี่ก็ทำงานไม่ค่อยจะเข้มแข็งครับในลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกับการทำมาค้าขายมันมีผลประโยชน์มากผมก็รู้สึกไม่ชอบ ท่านโสพลกล่าว และที่สำคัญมันก็ไม่ใช่อุดมการณ์ของผม แต่พอผมได้เจอกับท่านราชศักดิ์และก็ท่านถวิลนี่แหละครับที่เพิ่งจะย้ายมา ก็ดูเหมือนว่าจะช่วยสนับสนุนด้านกำลังใจให้ผม และทำงานร่วมกันมาตลอดครับ และตอนนั้นครับผมได้ขยับเป็นรองผู้กำกับการภูธรจังหวัดนครปฐม ผมก็ได้นำเอาลักษณะการทำงานชนิดแบบถึงลูกถึงคนของนายตำรวจรุ่นพี่ครับนำมาใช้ และผมก็ถือว่าเป็นนโยบายทำอย่างไรก็ได้ให้มีคนร้ายน้อยที่สุด โดยเฉพาะพวกยาเสพติดเนี่ยนะ พวกลักวิ่งชิงปล้น ผมรู้สึกว่ามันจะหายไปหมดเลยตอนนั้น มันก็เงียบสงบดีครับชาวบ้านก็ชอบใจโจรก็กลัวเลยพอได้ยินชื่อผมตอนนั้นนะโจรพวกนั้นเขาก็กลัวเลยท่านโสพลกล่าว ตอนนั้นผมไปตั้งหน่วย59ครับตามบ้านเลขที่ที่ผมไปเช่าแล้วก็เป็นเซฟเฮาส์เป็นที่รู้กันในหมู่ตำรวจนะครับ ผมมีลูกน้อง20กว่าคน เจอกันทุกวันครับแบ่งกันออกตรวจทั่วเขตจังหวัดนครปฐม โจรในสมัยก่อนก็เยอะนะครับเยอะมาก พวกมีพฤติการในการลักทรัพย์เป็นกลุ่มๆเป็นก้อนเนี่ย พวกนี้ก็เป็นแก๊ง แล้วก็ทำมาหากินกันไป ผมก็ไม่เคยเอาไว้นะ แล้วก็ผมได้ย้ายเข้าเป็นรองผู้บังคับการกองปราบปรามยุคของท่านพลตำรวจเอกบุญชูวังกานนท์แต่พอสัมผัสแล้วผมก็รู้สึกว่าการทำงานคนละแบบแผนที่ผมเคยทำมันมีการเมืองแทรกแซงเยอะเกินไปผมก็เลยตัดสินใจย้ายไปเป็นรองผู้บังคับการภูธรภาค 3คืนถิ่นเดิมครับที่นครปฐมเดี๋ยวก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านโสพลได้กล่าวตัดพ้อได้หนึ่งครับว่า จริงๆแล้วในชีวิตผมเนี่ยนะมันเจอมรสุมที่ทำให้ผมต้องออกจากราชการด้วยคดีสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์นั่นแหละคือตอนนั้นมันมีพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ เป็นสารวัตรสืบสวนเมืองสระแก้วเป็นลูกน้องเก่าของผมนะครับเข้าไปผัวพัน ผมเอาความจริงเข้าสู้นะก็คือมันก็เป็นลูกน้องผมจริงๆอะแหละแต่ถ้าว่าการกระทำครั้งนั้นของเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมเลยนะมาเอาผมไปออกจากราชการเนี่ยผมก็เลยต้องสู้ครับ แต่แล้วผมได้กลับรับราชการอีกครั้งแต่ถ้าว่ามันก็ล้าหลังจากคนอื่นๆไปเสียแล้ว ซึ่งผมต้องใช้เวลาไปถึง3 ปีและแล้วท่านโสพลก็ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า สมัยนั้นผมก็ทำมาเยอะนะจนผมจำไม่ได้ว่าทำมาเท่าไหร่กี่คน ก็รู้แต่ทำไปในลักษณะที่มันไม่ผิดตัวแน่นอนนะในการทำงานของผมเนี่ยผมรับรองได้ เพราะว่าผมได้เรียนรู้จากท่านราชศักดิ์จันทรัตน์นี่นะแต่ไอดอลผมจริงๆนะครับก็คือท่านถวิล เปล่งพานิช ผมชอบการทำงานของท่านถวิลที่ทำงานมีแบบมีแผนแล้วก็เป็นคนละเอียดรอบคอบนะอะไรต่างๆไม่ให้เล็ดลอดไปได้ สมควรเอาเยี่ยงอย่างครับท่านถวิล แต่ว่าถ้าท่านราชศักดิ์นี่ท่านจะโฉงฉางหน่อยนะแต่ก็เอาจริงเอาจัง ซึ่งผิดกับท่านถวิล ย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ของพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชครับเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นตอน 02:40 น.ตอนนั้นเขาเป็นรองผู้การมือปราบเขต3นะครับเขาได้ขับรถเก๋งเปอร์โยสีน้ำตาลไหม้ เขาได้ขับรถไปตามถนนเพชรเกษมครับจนถึงกิโลเมตรที่7แต่ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีอยู่นะปรากฏว่า มีรถ10 ล้อคันหนึ่งครับได้แล่นสวนมาด้วยความเร็วสูง จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือพุ่งเข้าชนซี่ขวาของรถพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชเขาอย่างจัง เหตุนี้ครับทำให้รถเก๋งเปอร์โยกระเด็นไปตามแรงชน จึงส่งผลให้พันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชซึ่งขับรถด้วยตัวเองครับตอนนั้นแขนหักแล้วก็สลบคาที่ ในเวลาต่อมานั้นมีพลเมืองดีครับที่ชื่อว่านายแสวงอินทโชติ ได้ผ่านมาประสบเหตุจึงได้นำตัวท่านถวิล เปล่งพานิชนั้นไปที่โรงพยาบาลเพชรบุรีแต่ว่ารองผู้การมือปราบไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้จึงสิ้นใจส่วนรถ10 ล้อมหาภัยก็ยังคงหายลับไปกับความมืดจากอดีตจนถึงวันนี้แหละครับน่าจะประมาณสัก50 ปีได้แล้ว ประวัติของพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิชนะครับเขาเป็นนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่500แต่ว่าเขาได้สอบนายร้อยตำรวจได้ครับแล้วก็ได้เลื่อนชั้นตำแหน่งตลอดเวลาเพราะว่าเขาเป็นนายตำรวจมือปราบและก็มีความเด็ดขาดมากครับเขาได้สร้างชื่อเสียงให้แก่วงการตำรวจอย่างมากมาย แม้แต่ว่าในอดีตที่เพชรบุรีนั้นเคยได้ขึ้นชื่อว่า มันมีความวุ่นวายและไม่สงบแต่ก็ถูกกำราบให้สงบได้พักหนึ่งครับ แต่พอท่านได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นรองผู้บังคับการ ก็ยังถูกให้รับผิดชอบทั้ง3จังหวัดเหมือนเดิมครับนั่นก็คือจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรีและก็นครปฐม จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด ว่ากันว่าก่อนที่ท่านถวิลจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็เคยปรารภกับ คนสนิทคนหนึ่ง เขาได้กล่าวว่า
มีคนตั้งค่าหัวข้าไว้แล้วนะ ว่าเขาจะเก็บข้า
จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ระดับมือปราบอย่างท่านถวิลนี่มีหรือจะไม่รู้ ก็จะต้องมีหน่วยข่าวกรองครับรายงาน หรือบางครั้ง วงการนี้ บางทีก็จะมีการปล่อยข่าวออกมา เป็นเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างก็เป็นยุทธศาสตร์ครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 2523 ผู้กำกับเพชรบุรีครับนั่นก็คือพันตำรวจเอกเนรมิตคล้ายมณี พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนได้ไปตรวจสอบร่องรอยรถเบอร์อยู่ครับพบว่ารถของเขานี่ถูกชนบริเวณที่นั่งคนขับด้านขวาพังยับเยินเขาจึงได้บันทึกประจำวันและก็ประกอบการสอบสวนไว้ ในขณะเดียวกันครับ ก็ได้มีกำลังอีกส่วนหนึ่งได้ติดตามร่องรอยรถ10 ล้อมหาการครับ ซึ่งคาดว่าก็ยังไปไม่พ้นพื้นที่เพชรบุรีหรอกแต่มันก็ยังหาไม่เจอนะครับยันปัจจุบันส่วนความเห็นของแพทย์ผู้ใกล้ชิดพันตำรวจเอกถวิล จนถึงการสิ้นลมหายใจสุดท้ายนั้นก็เผยว่า
ในขณะที่มาถึงโรงพยาบาลก็หมอก็พบว่ากระดูกแขนขวาหักศีรษะนี่ก็แตกเย็บถึง3 เข็มแต่โดยอาการทั่วๆไประยะแรกๆก็ยังปกตินะท่านถวิลก็ยังพูดจาได้ แล้วก็ยังคุยกับผมเลยนะครับว่า
โอ้ผมไม่ตายง่ายๆหรอกผมก็เคยโดนชนมาหลายครั้งแล้ว หลังจากคำพูดคำนี้นะครับเขาก็เงียบหายไป แต่พอมาตรวจภายหลังก็ทราบว่าภายในเขานั้นบอบช้ำมากครับ กระเพาะปัสสาวะแตก พอพูดถึงตรงจุดนี้ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วหมอเขาไม่ได้ตรวจวินิจฉัยเลยว่าข้างในมันจะบอบช้ำมันก็หรือเขาดูแค่แขนขาหักแค่นั้น และตรงจุดนี้นะครับผมก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกัน และการสอบสวนเบื้องต้นนะครับได้พบว่าพันตำรวจเอกถวิลนี่จริงๆเขามีคนขับรถคู่ใจคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าจ่าสิบตำรวจผลผู้เต็ง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำจ่าสิบตำรวจผล ก็ได้รับการยืนยันว่า ช่วงนั้นผมอยู่ในเวลาพักครับผมไปช่วยงานญาติผมมีกำหนดลาไป2 วันซึ่งเจ้านายเขาก็รู้แล้วก็อนุญาตให้ผมไปครับ ก็ด้วยเหตุนี้ครับพันตำรวจเอกถวิลจึงขับรถด้วยตัวเองและก็ไปพบจุดจบเพียงลำพัง และในการคลี่คลายคดีนี้เองครับทางด้านรองอธิบดีปราบปรามอย่างท่านพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์ ระบุผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีมันมีอยู่2กลุ่มตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจได้วางตัวเป็นกลางนะไม่ได้ไปฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนการสูญเสียรองผู้กำกับการเขต3นั่นคือท่านถวิลนั้นผมยอมรับว่ามันสะเทือนใจสะเทือนขวัญผู้ใต้บังคับบัญชามากถวิลนี่ใกล้ชิดอยู่กับผมและก็รับคำสั่งผมไปดำเนินการที่จังหวัดนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีถ้าเราสอบได้แน่ชัดว่ามันเป็นฝีมือของกลุ่มอิทธิพลใดแล้วก็ ผมดำเนินการขั้นเด็ดขาดไม่ละเว้นในขณะเดียวกันครับที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนว่า เรื่องนี้ผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า มันเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่ แต่ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกที ส่วนผู้กำกับการเมืองเพชรบุรีนั่นก็คือพันตำรวจเอกเนรมิตคล้ายมณีก็ได้เรียกตัวนายแสวงอินทโชติเขาเป็นพลเมืองดีครับที่ไปเจอกับเหตุและก็ช่วยนำตัวพันตำรวจเอกถวิลส่งโรงพยาบาลมาสอบปากคำอีกครั้ง พลเมืองดีก็เล่าว่า ผมเป็นคนท่าราบครับอำเภอเมืองเพชรบุรี คืนนั้นนะผมได้ขับรถปิกอัพพร้อมกับครอบครัวเต็มคันรถเลยครับเนื่องจากว่าไปเยี่ยมญาติที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการแต่ขณะที่เกิดเหตุนี่มันเกิดฝนตกพรำๆนะสิครับผมไม่ทันสังเกตก่อนหน้านี้ว่ารถ10 ล้อคันนั้นมันจะแล่นมาจากไหน แต่ถ้าว่าก่อนที่จะชนนั้นนะรถของผม ก็อยู่ห่างกับรถท่านรองถวิลประมาณ100 กว่าเมตรนะ และพอรถ10 ล้อมันวิ่งพุ่งเข้าชนแล้ว รถ10 ล้อมันก็แปลกนะมันก็ยังทรงตัวได้แล้วก็ปิดไฟครับขับหลบหนีไปราวไปได้ไกลราวสัก200 เมตรเห็นจะได้ผมสังเกตว่าเห็นเขาจอดหยุดดูว่ารถที่เขาชนนั้นเป็นอย่างไรแต่ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจแล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในใจผมตอนนั้นผมต้องการที่จะช่วยคนเจ็บอย่างเดียวครับ และพอลงจากรถนะผมก็เข้าไปดูผมก็เห็นผู้ชายสวมกางเกงสีกากี เสื้อขาวฟุบอยู่กับพวงมาลัย ด้านขวาของตัวรถถูกชนพังยับเยิน ในขณะนั้นผมก็ทั้งกึ่งดึงกึ่งลากออกแล้วครับจากทางประตูซ้าย มืดก็มืดดึกก็ดึกก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งไปมาแต่พอผมเห็นใบหน้าเนี่ยชัดเจนเนี่ยผมก็จำได้ว่านี่มันก็คือรองถวิลนี่นะ แล้วผมก็ยังได้ยินเสียงท่านบอกกับผมว่า
เอ้ย ช่วยหาปืน M16 พับฐาน แล้วก็ปืนพกกระเป๋าเงินให้หน่อย
และในระหว่างที่ผมได้นำตัวท่านส่งโรงพยาบาลนั้น ท่านก็ยังให้ผมจอดรถบอกว่า
ปวดเบาว่าจอดให้หน่อย
ผมเองนี่นะครับเป็นคนประคองท่านแล้วก็ พาท่านไปทำธุระเสร็จแล้วท่านก็ยังบอกว่า
สงสัยแขนหักหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะประเดี๋ยวถึงหมอก็จะช่วยต่อให้แล้วล่ะแค่นี้เองข้าไม่ตายง่ายๆหรอก
แล้วก็ในเวลาต่อมาครับพลตำรวจตรีชวริตสุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเจ้าของคดีก็ได้เดินทางไปดูสถานที่เกิดเหตุต่อมาจึงมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกอนันต์ เหมะสิขันธกะรองผู้กำกับการทางหลวง2ได้ร่วมสอบสวนคดี กับร้อยตำรวจโทชาญชัยรอดอ้นรองสารวัตรทางหลวงเจ้าของคดีครับ แล้วก็ได้วิทยุบอกตำรวจทางหลวงให้คอยสังเกตรถ10 ล้อที่มีรอยยุบ หรือรอยบุบสลายบริเวณส่วนหน้า ถ้าพบรถคันใดมีลักษณะดังกล่าวแล้วก็ให้กักไว้แล้วก็สอบสวนก่อนจากการตรวจบริเวณที่เกิดเหตุกับสิ่งแวดล้อมคดีทางสอบสวนเชื่อว่า มันเป็นการไม่ได้จงใจชนนะแล้วก็ได้รายงานต่อผู้ใหญ่แล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็สรุปหนักแน่นครับ จึงทำให้ความเคลือบแคลงใดๆที่ตำรวจเพชรบุรียังคลี่คลายไม่ได้บัดนี้ ตำรวจทางหลวงครับเขายืนยันฟันธงแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ทุกคนก็จะได้สบายใจกันเสียที 13:30 น.มีพิธีการเคลื่อนศพของรองผู้การมือปราบจากโรงพยาบาลเพชรบุรีไปยังจังหวัดนครปฐมเพื่อบำเพ็ญกุศลตอนนั้นมีนายสุประโชคพานิชวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีด้วยและเขาได้ให้สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ว่าคนร้ายจริงๆเขาน่าจะประสงค์ฆ่ารองถวิลมั่งก็ควรจะวิ่งไล่หลังแซงเบียดรถให้ตกถนน ไม่น่าจะเป็นการพุ่งชนตรงๆหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะต้องสืบให้ได้ความจริง เมื่อมีนักข่าวถามว่า เพื่อความสงบสุขของคนเมืองเพชรจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำรวจหรือไม่ อันผู้ว่าก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของอธิบดีตำรวจนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ลาออกไปเสียไอ้วินมันอยู่เนี่ยนะมือปืนซบเซาลงไปเยอะ และเมื่อเวลา 18:20 น.ครับ พลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นอธิบดีกรมตำรวจได้เป็นเจ้าภาพสวดศพในคืนนั้นพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์ พลตำรวจโทสุวรรณรัตนชื่นและพลตำรวจตรีแสวงธีรสวัสดิ์ ยศและตำแหน่งในขณะนั้นนะครับ และผู้สื่อข่าวเขาก็ได้ถามพลตำรวจโทณรงค์ครับว่า ขอโทษนะครับ ได้ข่าวว่าท่านจะได้ส่งตัวพันตำรวจเอกราชศักดิ์จันทรัตน์มาคุมเมืองเพชรบุรีแทนท่านถวิลนั้นจริงหรือเปล่าท่านณรงค์มานนท์ก็ตอบว่า ไม่จำเป็นต้องย้ายนะเพราะว่าตำแหน่งของพันตำรวจเอกราชศักดิ์เขาก็เป็นรองผู้บังคับการภูธรภาค 3อยู่แล้ว ด้านนายของนายปิยะอังกินันท์สสจังหวัดเพชรบุรี ในตอนนั้นเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งในเมืองเพชรเขาก็ได้บอกสื่อมวลชนอย่างฉุนเฉียวว่า
ผมไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรอีกแล้วนะเพราะเขียนข่าวที่ไรก็มักจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเป็นนักการเมืองอิทธิพลบ้างทั้งที่การที่เป็นสสของผมเนี่ยผมได้มาจากความรักใคร่ของประชาชน ส่วนวิธีการรักษาความสงบของเมืองเพชรนั้นมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ผมเองในฐานะที่เป็นสสหากประชาชนเดือดร้อนผมก็ต้องนำเรื่องนี้เข้าเสนอคณะรัฐมนตรี
ครับ และเรื่องราวของท่านพันตำรวจเอกถวิล เปล่งพานิช ก็ได้เลือนหายไปจากสังคมไทย และเช่นเดียวกันครับ ประวัติของพันตำรวจเอกราชศักดิ์จันทรัตน์นั้น ก็ได้เลือนหายไปจากวงการเช่นเดียวกัน หรือถ้าหากว่าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมไปจากนี้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ